บุคคลใดที่ปรารถนาหวังให้ถึงที่สุดคือพระนิพพานศาสตร์นี้นะ ปรารถนาหรืออธิษฐานว่า ขอศาสตร์นี้เป็นศาสตร์สุดท้าย เบื่อหลายบ่อยากมาเกิด สิหรือเอิ้นอธิษฐานบารมี สี่ก็แม่น <coughs> แล้วคนที่ปรารถนาพระนิพพาน เรียกว่า ม่านที่เขาตีลุ่มเลยล่ะ คืออุปสรรคขัดขวางหลายอันหลายอย่าง ฉะนั้นให้เข้าใจเด้ ให้เข้าใจคำว่านิพพานต้องบ่เอาจากอย่างนะ ต้องต้องบ่เอาจากอย่างเลย แต่ว่า เครื่องทดสอบนี่เต็มที่ ทดสอบจากพ่อจากแม่จากผัวจากเมียจากลูกจากหลานเหลนหล่อนเรื่องราวต่างๆสิมีสุมประเดประดังเข้ามาเลย ถ้าคนเข้าใจว่าพระนิพพานนี่ต้องบ่เกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย ต้องบ่เกี่ยวข้องต้องบ่ ผูกพันต้องบ่อาลัยต้อง ต้องบ่ถือเอาสิ่งทั้งหลายที่มาเป็น เครื่องทดสอบเฮาเองอะนะเขามาเป็นอารมณ์ใด แล้วพระนิพพานน่ะต้องเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด เลยตาย พระนิพพานมันก็ได้มันก็ได้ ฮู้ก็ฮู้ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ ได้ก็ให้มันได้ตอนมีชีวิตอยู่โลดจะไปหวังตอนตาย นั่นแหละ อันนี้จังว่าพระนิพพานน่ะ ที่ผู้ใดก็ช่างที่ปรารถนาพระนิพพานมารจะแสดงเต็มที่ คำว่ามารก็บ่แม่นอันอื่นอันเครื่องขวาง บ่แม่นนั่นดอกแม่นคนขวางกับเครื่องขวางเหมือนกัน อันนี้จังว่าต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด้ บ่มีความรักบ่มีความอะไรต้องไปคนเดียวนั่น เป็นจังซั่น <coughs> บ่แม่นว่าเฮามาปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพานนะยังสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้บ่ดียังสั่นจังซี่เด้บ่แม่นเด้อ เบิ่งเจ้าของอย่างเดียวมึงไปถือเอาหยังมึงถือไปเกิดกับเขาบ่เด้ มึงขี้คิดไปเกิดกับเขาบ่เด้ เอามึงนี่ต่างหาก ที่คือคือมันสิสั่งสอนตัวเองเลยบ่เครียดบ่หลาบบ่ปานนั้นว่าปรารถนาพระนิพพาน เออปานนั้นว่าขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบ่เกี่ยวบ่ข้องบ่ยุ่งกับไผอีกแล้ว บ่ปรารถนาเกิดกับไผอีกบ่อยากได้หยังอีก เออคำว่ามารเออแปลว่าผู้ฆ่าผู้ขวางเด้ เออ อารมณ์เจ้าของเอง มารอีหลีมันก็ดี ตัวเองในความเคยชิน ฉะนั้นมันต้องฝืนต้องฝืนต้องข่มเพิ่นถึงมีการฝึกมาเรื่อยๆนั่นแหละ ให้พวกเฮามาเรื่อยๆลองหนีจากบ้านหนีจากคนรู้จักหนีจากผัวหรือหนีจากเมีย เออ มาอยู่จังซี่แล้ว มีอารมณ์กระทบกระทั่งกันจังซี่น้อมเข้ามาสอนเจ้าของปุ๊บโลด ปานนั้นว่าปรารถนานิพพานเนาะเออยังมาพอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้อยู่นี่ น้อมเข้ามาสอนเจ้าของ แต่ ถ้าพอใจสิ่งหนึ่งสิ่งที่บ่พอใจก็เกิดตามมาคือเก่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน มันเนื่องกันอยู่เด้ มันเนื่องกันอยู่แบบนี้ จังว่าพวกเฮาถึงที่สุดอะก็ต้อง ต้องเบิ่งตัวเองนั่นเอง พระนิพพานบ่ได้เอาลูกไปนำบ่เอาหลานไปนำ บ่ได้คิดถึงลูกบ่ได้คิดถึงหลาน บ่ได้คิดถึงผัวบ่ได้คิดถึงเมียบ่มีผัวบ่มีเมีย บ่มีลุงป้าอาอาวบ่มีมารดาบิดาบ่มีเลย นี่จังว่าต้องเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว จึงบอกว่า ถึงแม้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องในฐานะ เกี่ยวข้องในฐานะนี่ก็อย่างหนึ่งกับปฏิบัติตาม ความเหมาะสมหรือเป็นกลางๆนั่นเองว่าเขาคุณออกพีบ่มีฉันทะคตินี่คือ ความลำเอียงกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเป็นเสมอกันเบิดเด้ หรือว่าผู้นั้นสิเป็นลูกก็สร้างเป็นพ่อเป็นแม่ก็สร้างสิเสมอกัน คือมันสิตีไปเสมอกันเอง แต่โลกก็สมมุติเห็นบ่ล่ะครับว่าอันนั้นพ่ออันนั้นแม่อันนี้นั่นแต่ว่าในใจเป็นวิมุตติไปแล้วนี่สิ ก็ปฏิบัติตามสมมุตินั่นแหละ แต่เป็นกลางๆได้บ่ได้ลำเอียงคือเก่า จังซั่นจึงว่าคนที่ปรารถนาปรารถนาพระนิพพานเออมารจะขัดขวางเต็มที่เข้าใจว่าล่ะ จากนั้นบ่ต้อง ไปอธิบายขยายความให้ผู้ใดมาเข้าใจเลย อย่าให้ผู้ใดมาเข้าใจเฮา แม้ใจเฮาก็บ่ต้องเข้าใจเฮาจักบ่ล่ะบ่แม่นให้อยากได้ดังใจเด้ เออมันว่างมันปล่อยออกจนเบิด จังว่าผู้ใดปรารถนาพระนิพพานในชาติปัจจุบัน มารจะขวางเต็มที่ถ้าไม่เอาชาติปัจจุบันจะไปเอาชาติใด เพราะว่าชาติใดก็สร้างมันก็จะไปเป็นคือเก่านี่แหละ ไม่ใช่ว่าล่ะ มันไปเป็นคือเก่านี่เด้ แล้วมรรคผลนิพพานน่ะมันก็ยังมีเหมือนเดิม บ่ได้ตายไปกับพระพุทธเจ้าและอริยสงฆ์ แล้วก็บ่ได้อยู่กับคนที่ยังบ่ทันเกิดสมมุติ คือพระศรีอริยะจังซี่ก็บ่ได้อยู่นำเพิ่น นะ อยู่ที่เฮา อยู่ในเฮานี่แหละ จังว่าต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเด้บ่แม่นว่าสิไปอธิบายให้เข้าใจว่าโอ้ย เออไปอันนั้นไปอันนี้ ย่านถ้าเขาสั่งก็มีเนาะ ต้องกล้าต้องหาญเด้ต้องตัดได้ จึงบอกว่าเกี่ยวข้องแต่ไม่ผูกพันฟังเข้าใจ เกี่ยวข้องในฐานะนี้เป็นแม่ เออ ก็ปฏิบัติตามแม่ ในฐานะ แต่ว่าเป็นแม่นั่นแหละแต่ว่าให้มัน มาคิดเทียบแล้วก็คือมันเสมอผู้อื่นนั่นแหละ เป็นพ่อ เป็นน้อง เป็นหยังก็แล้วแต่ผู้เคยเป็นมีลูกหรือเคยมีลูกมาก่อนก็ตาม เป็นผัวเป็นเมียมาก่อนก็สร้าง เออ ในทางในมันบ่มีอีก ในความรู้สึกมันบ่มีอีก รักก็ไม่รัก เกลียดก็ไม่เกลียดเด้ <laughs> เออ นั่นแหละจังว่าพวกเฮา <coughs> บ่แม่นมัน ว่าปรารถนาเอาแต่ปาก รู้จักบ่ล่ะ ปากเว้าอย่างหนึ่ง ความคิดยังไปอีกอย่างหนึ่งอะนะ มันต้องถึงใจ แต่ว่าทุกคนต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เออบ่แม่นว่ามาปฏิบัติธรรมย้านบ่สุขย้านบ่สบายย้านบ่มีมุ้งย้านบ่มีพัดลม ย้านบ่มีไฟฟ้าเนาะ <laughs> เออย้านน้ำบ่สะอาด สารพัดถ้าปาถวารพันมันบ่ได้ย้านหยังเด้ จังซั่น หมายถึงว่าทุกคนทำความเข้าใจตัวเองดีๆแต่ว่ามาปรารถนานิพพาน เออ แล้วก็วิธีทำก็เป็นวิธีที่ เรียกว่าทุกคนสามารถทำได้ เหมาะสมกับทุกทุกวัยทุกเพศทุกอาชีพทุกการงาน และทุกสถานการณ์พร้อม วิธีที่ฝึกหัดให้อยู่เดี๋ยวนี้แหละ ทรงฌานเจริญฌานเนี่ยโดยอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกเอาอาการปิติมายืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌาน เออ ตั้งใจ ที่สิมีสตินึกระลึกรู้ อยู่กับความรู้สึกอันเป็นลมเข้าลมออก เออ แล้วก็มีอาการปิติเกิดขึ้น เฮาใส่ระบบเทคนิค เออเทคนิคทำให้เกิดขึ้นเลยทีเดียว เลยเรียกว่า ให้มั่นใจแล้วก็ให้มี หลักยึดหลักเกาะที่เพิ่นว่าวิหารธรรมเครื่องอยู่ เออเครื่องอยู่นี่คือเครื่องอยู่ของความรู้สึกและนึกคิดพร้อม ต้องอธิบายแบบนี้ เออ ความรู้สึกที่มันนวงนวงอยู่กลางคิ้วกลางหน้าผากเขาเองนี่แหละนึกคิดก็คือต้องนึกคิดถึงลมนี่แหละ ต้องรู้สึกนึกคิดเดินเครื่องอยู่วิหารธรรม เรือนแห่งใจก็ว่า แล้วจังว่าให้ให้เฮาอยู่ในหลักนี้ เพิ่นเรียกว่าให้ทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งมันมีอยู่สี่สิบอย่างเฮาเอาอันเดียวนี่เอาอันเดียวนี้ ทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวก็ชินดอก เออ แล้วก็บ่จำเป็นต้องมีความรู้อีหยังหลายสรุปยอดความรู้ให้เลย อนิจจังอนัตตาสองอย่างเท่านั้น ทุกอย่างหาความจีรังไม่ได้เกิดกับดับเท่านั้นเองนี่ลงบ่งนี่โลด ผู้ใดเกิดผู้นั้นตาย สัตว์เกิดสัตว์ตายต้นไม้เกิดต้นไม้ตาย นะ คนเกิดคนตายเฮาเกิดเฮาตายนี่ลงบ่งนี่เลย <coughs> บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนอยู่แล้วเป็นอนัตตาอย่างเดียวโลด เออแต่โลกนี้เกิดโลกนี้ก็ต้องตาย โลกนี้ต้องดับ เออ ว่าว่าตายก็ได้ตัวแตกดับก็เลย นั่นแหละขึ้นอยู่กับความสั้นความยาว ความยาวของอายุ เทียบ